นั่นครับพี่น้อง ฝูงควาย ที่ต้องระวังครับ เวลา มาสูบน้ำเมื่อกี้ผมก็ต้องมาเฝ้าย้อนหยังครับ ย้านเจ้าของเพิ่นบ่เห็นนะครับ ย้านมาตำแผงหรือว่ามา ผ่านสายยางสายไฟขาดครับ สายไอ้ส่งน้ำสายหยังหมดนะครับ อย่ามันเหยียบมันหยังนะครับ หลายอยู่เด้อครับนั่นบ่แม่นน้อยๆเลย60-70 ตัวนะครับ ฝูงบักใหญ่เลย มาหากิน ยามมันลงน้ำมันก็ไปกินบัวครับ บัวแดงเฮานี่แหละครับ ดุดกินบัวแดง ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายโมงครับ โอ้ สุดยอดของความร้อนเลย ร้อนมาก แต่ว่าน้ำไหลอย่างดีครับ เดี๋ยวไปเบิ่งไก่สิพอยังครับ จะได้เอารถไปไถ เบิ่งครับ หลายอยู่เด้ครับ นี่มันแยกกันซื่อๆเด้ครับ บางฝูงเขาปล่อยไปทางทง บางฝูงก็ปล่อยลงมากุดครับ นี่ หมู่บ้านนี้มันก็หมู่บ้านเป็นหมู่บ้านเลี้ยงควายหลายครับ หมู่บ้านทับใหญ่ สิหลายร้อยโตนะครับ ควายนี่ ฝูงหนึ่งฝูงหนึ่งนี่ เต็มทงเลยครับ เวลาปล่อยไปแต่ละเทื่อครับ พอดีได้เฟืองเขาเกี่ยวเขาแล้วไปยื่นกินสบายเลย ช่วงนี้ก็เมฆเริ่มมาแล้วครับ เดี๋ยวก็บดเดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็บดเดี๋ยวก็แดดอยู่นะครับ เสียงปั๊มหยุดแล้วก็สตาร์ทหยุดแล้วก็สตาร์ทต่ออยู่ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำ ใกล้สิพอยัง ไหลไปก็หายเบิดแล้วครับ เพราะมันซึมลงไปหม่องมันแห้งนะ มันแห้งแฮง ไหลไปไหลไปก็ซึมไปในร่องหม่องมันร้าว มันเป็นดินแตกเหิบอะ แต่ก็พอไถได้แล้วครับตอนนี้ แต่ยังบ่ทันทั่วอยู่ เพราะว่าคันฝืนไถไปมันเป็นก้อนขี้ไถมันจะแข็งครับ เป็นก้อนโคโล เป็นเหลี่ยมขึ้นมาเลย มันแตกหลุดขึ้นมาเป็นสี่เหลี่ยมเลยนะครับ มันเป็นก้อนแบบจั่งใดล่ะ เว้าบ่ถูกเนาะ เป็นเหลี่ยมๆขึ้นมาเลยแหม มันบ่ได้เป็นคือฮอยผานนะครับ มันสิหลุดขึ้นมาเป็นก้อนเลย ผลเสียก็คือผานนั่นนะ ลูกปืนก็สิแตก เนี่ยมันซึมเข้ามาเลยครับ ซึมมาฮอดแน่เลยครับนี่ ซึมมาฮอดละ นี่ครับ ร้าวๆ นี่ ซึมเข้ามาเนี่ยแล้วครับนี่ เนี่ยต้องการให้มันซึมเข้ามาหม่องนี้แล้วครับ มันแข็งแฮง เนี่ยมันจะเป็นก้อนสี่เหลี่ยมเลยนะครับ มันบ่แม่นก้อนธรรมดาเด้นี่ รถไถน้อยบ่ได้กินดอก รถไถแตกๆๆ นั่น นี่ ส่วนนี้ยังเหลือหลายอยู่นี่ครับ มันเพิ่นฮอด เนี่ย ตัวนี้ตัวผมลองมื้อเช้า ลองเอาผานลงซื่อครับนี่ มันเป็นถากๆซื่อๆเด้ครับนี่ มันถากๆซื่อๆ นี่ครับ เวลามันหลุดขึ้นมา มันจะหลุดเป็นก้อนจั่งซี้ขึ้นมาเลยครับนี่ เพราะว่ามันจะหลุดขึ้นมาตามฮอยที่มันแตกร้าวนะครับ เนี่ย บาดมันก็เฮ็ดให้รถไถยาก เหยียบแล้วกระโดกกระเดก มันบ่เข้าเลยแหละ มันถากซื่อๆเลยนั่น เดี๋ยวอีกจักหน่อยหนึ่งก็สิได้ไถแล้วล่ะ มันซึมเข้าไปหลายแล้ว มันซึมลงไปในร่องแน่แล้วครับนี่ ซึมลงไปในร่อง ร่องที่มันแตกร้าว สูบไปเรื่อยๆ มาไปเรื่อยๆ ครับ ให้มันทำงานของมันอยู่สิละน้ำ โอ้ย ฮ้อน ฮ้อน ฮ้อนแฮง ควายยังไงยังมันทนได้เนาะครับเนาะ โอ้โห แต่ว่าบางตัวทนบ่ได้ก็ลงมานอนน้ำละ พ่อใหญ่ลาวว่า ผู้ใดใส่มองยามเว็นบอกเขาแหน่เด้อ ลาวว่า ลาวบ่รับผิดชอบนำเด้อ ลาวว่า ควายมันก็ไปตามทางของมัน ลาวว่า บ่เหลือเลยครับ มันพานมุ่นเบิดเลย ขาดเบิดเลย พอดีแล้วลาวกู้ไปแต่เช้าแล้ว ลืมบอกไปว่าเพิ่นก็ได้ประมาณ 2 โลกว่าอยู่ครับมื้อเช้า 2 โลเกือบ 3 โลพุ้นแหละ ปลาเพิ่น ปลามองเพิ่น ใส่มองทั้งเบิด สอง สาม สี่ สี่หัวครับ แต่ปลาประมาณ 3 โลครับ มื้อเช้า เพิ่นกู้ไปแต่ 7 โมงเช้าเลยครับ ประมาณ 7 โมงเช้า ครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าครับผม ขอบคุณหลายที่เบิ่งที่ติดตาม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นำด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ